ทุกคนครับ ผมอ่ะอยากให้ทุกคนกดติดตามมากเลยครับ ยังมีคนที่ยังไม่กดติดตามผม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเวลาในการรับชมจากผู้ติดตามเวลาในการรับชมเป็นชั่วโมง ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมายังไม่ติดตาม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมขอผมเผยคลิปนี้เข้าไปผมขอให้คนกดติดตามด้วยนะครับ โอเคไหมครับ มีคนบอกมีคนยังไม่กดติดตามช่องผม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่มีคนบอกว่ามีคนบอกบอกว่าผมเหมือนคนลาว สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะครับผมผมเป็นคนไทยนะครับ แต่ผมก็มีเชื้อสายผมเป็นเชื้อสายภาษาอังกฤษอยู่นะ ผู้ผมเป็นผู้ชายนะครับ ส่วนอายุก็ ใกล้จะละ ผมผมไม่บอกหรอก ผมทำคลิปมาหนึ่งปีแล้วช่องช่องช่องนี้ส่วนเนื้อหาของผมเหรอ ผู้ที่เลือกดูอ่ะมีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองแต่ว่าผู้ที่จะแบบผู้ที่ปัดไผ่แบบปัดผ่านคลิปผมอ่ะ หกสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คลิปผมครับ ผมยังมีอีกเพียบเลยนะ แพนด้ากุ๊กกุ๊ก เมลอนแย่คลิปผมไม่คือชื่อว่าเมลอนเพไก่คือคนดู ห้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดผมเผยคลิปนี้เข้าไปทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ